ละครเรื่องนี้สร้างคำใหม่ขึ้นมาหลายคำมาก ก็คือคู่นี้เป็นคู่หญิงเอ่อถ้าเป็นชายจริงหญิงแท้เขาเรียกพระเอกนางเอก
ใช่
อืม
แต่นี้ไม่ใช่
ใช่
เขาเรียกอะไรนะครับ
หนูเรียกว่านายเอกกันและกันค่ะ
นางเอกกันและกันค่ะ
เป็นนางเอกของกันและกัน
อ่
ใช่
ใช
า
มีการเตรียมตัวยังไงไหมพี่ออม
่
เออเตรียมตัวยังไงเหรอคะ คือจริงๆออมว่าออมมองว่ามันไม่ได้ต่างไปจากแบบการที่ผู้หญิงรักผู้ชายอะค่ะหนูก็เลยไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาก สิ่งที่หนูเตรียมตัวมากกว่าเล่นปกติคือแบบการที่เราจะถ่ายทอดหรือว่าสื่อสารศัพท์คำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบสมมติคำว่า sapphic อย่างเงี้ยมันคืออะไรเราก็ต้องพร้อมอธิบายให้คนอื่นเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
อืม
เอ่อที่เหลือก็ไม่ได้มองว่าต่างไปจากชายหญิงเลยค่ะ
อืมอืม
ก็คือเตรียมตัวในหน้าที่บทของเรากับคำศัพท์บางศัพท์แค่นั้นเองเรากลัวจะถ่ายทอดผิดไง <laughs> แบบนึกออกไหมคะเออ
แค่นั้น อ่า พี่หลิงล่ะ
อืมส่วนหนูล่ะคะจริงๆตอนแรกหนูก็แบบเอ๊ะมันคือยังไงก็คือตอนแรกอะเราถ่าย pilot ก่อนแต่ตอนถ่าย
เออ
pilot อะรู้สึกว่า มันยังมีบางอย่างที่กั้นไว้อยู่ก็เลยแบบไปเวิร์กช็อปด้วยกันไปเรียนการแสดงด้วยกันแล้วพอแบบเราได้ไปสัมผัสความน่ารักก็คือปล่อยปล่อยใจแล้วก็สัมผัสความน่ารักของเขา
อืม อืม
จริงๆคนคนหนึ่งอะไม่ว่าเขาจะทำอะไรถ้าเรามองว่าเขาแบบเขาคือ safe zone ของเรา รอยยิ้มของเขาน่ารักสามารถเติมเต็มในชีวิตเราแล้วก็เราก็หลงรักกับตัวละครตัวนั้นนะคะแล้วก็ไปตาม
อืม
feel นั่นก็คือสิ่งที่แบบ
ใช่
complete กับตัวละครแล้ว
ค่ะตอนออมเล่นออมก็มองว่าแบบคุณพี่หมอฟ้าลดาเขาเป็นเหมือนเป็นเป็นเป็นแฟนเราอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงเราก็ไปตามน้ำเลยค่ะ
อืม ความที่เขาก็เป็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วออมอาจจะยังไม่ได้เคยเล่นเอาจริงๆแล้วก็ไม่เคยเล่นบทนี้มาก่อนแหละ
อืม
ก็โดยเฉพาะฉากเลิฟซีน
อืม
ซึ่งเลิฟซีนอ่ะทั้งคู่ก็เป็นนักแสดงมาก่อนอยู่แล้วแหละ <laughs> เลิฟซีนที่จะต้องเข้าเลิฟซีนหญิงด้วยกันเนี่ยเออในความรู้สึกตอนตอนนั้นมันมันยังไงอะ
เคย ความรู้สึกตอนนั้นเลยค่ะ อันดับแรกก็คือเขินก่อน <laughs> ครั้งแรกๆเลยเขินเพราะด้วยที่ว่าหลิงก็ไม่เคยเล่นเลิฟซีนหนักขนาดนี้มาก่อน
<laughs> เขิน
หมายความว่า
เหมือนกัน
ก่อนหน้านี้ที่หลิงเล่นละครมาเนี่ย
ที่ เล่นละคร
ไม่มีเลิฟซีน
มีแต่ว่าเราก็จะเป็นฝ่ายที่
อยู่เฉย
โดนจุ๊บ
ใช
ๆแล้วเขาก็มาแอบจุ๊บ
่ ใช่
อ่า
ค่ะแต่อันนี้คือเราแบบ ไปปลุกเขาไปใส่ใช่
ไฟลุก
เออ
ก็เลยแบบ <laughs> ก็เลยแบบเออตอนแรกๆก็เขินแล้วก็ไม่เป็นเหมือนกันค่ะแต่พอเวิร์กช็อปมามันเกิดความรู้สึกที่เรารักตัวละครพอเรารักอ่ะมันเหมือนกับ
ก็
อันนี้ก็อยากสับอยากสัมผัสเขามันก็เลยไปตามธรรมชาติ
อื
ใช่
ม
แล้วก็บวกกับพี่นายที่แบบกำกับเก่งด้วย
อืม
อืมส่วนตัวออมยังไม่เคยเล่นเลิฟซีนกับผู้ชายเลยอะ
อืม
อ๋อ
เรื่องนี้เรื่องนี้น่าจะเป็น <laughs> เรื่องแรกมั้งคะที่แบบเป็นนางเอกเต็มตัว
ก็คือไม่ได้มีความรู้สึกเคอะเขินมากแม้ว่าจะไม่เคยเล่นมาก่อนแต่ตอนเนี้ยจะต้องมาเล่นกัน
เออ ใช่
เอ่อกับหญิงด้วยกันแล้วล่ะ
แต่ช่วงแรกก็มีค่ะเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยสำหรับหนูนะเกรงใจมัน
เกรงใจ
เกรงใจ
แบบอุ๊ยเออขอโทษนะพี่นะอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
เอ อ เพราะต้องโดนเนื้อโดนตัว
แต่พอเล่นไปเล่นมาก็เริ่มแบบก็เริ่มชินกันละ เหมือนเราก็จะกล้าเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม